โอเคครับ ไพโดดไพโดดไพโดด
Engaging the enemy. Enemy down.
อืม
Chip terminal
โอ้ยผู้ใดมาตาม
The safe zone is collapsed. Friendly canine unit incoming.
เกือบ เกือบไปแล้ว มีคนโยนหมามาอีกแล้วมาร์ค มีรถสองคัน เอ้า อุ๊ย แล้วก็ยิงค่อยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหารถอีกคันก่อน เมื่อกี้ผมเจออันนี้อีกตัวหนึ่งขี่รถไปไหนกันแล้วไม่รู้
เฮ้ย มาสองตัวระวังด้วยสองตัว
ยิงไม่โดนมันเลย
Airdrop is coming.
เดี๋ยวผมเคลียร์อันตัวด้านล่างให้
มันช่วยเพื่อนอยู่ มันช่วยเพื่อนอยู่ จัดการมาเลย มีศัตรู มีศัตรู ไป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 หนี
Airdrop has been delivered.
<laughs> เยอะอยู่เดเยอะอยู่เด เยอะอยู่เดจะเอาติ
Friendly canine unit in.
มันก็โยนหมามาเหมือนกันว่ะ นี่ นั่งแอบอยู่ตรงนี้ ฉันจักว่าได้ปืนอะไรบุ
The revived flight will arrive.
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เอาใครตามใครตามโอ้ยศัตรูตาม
รอแป๊บนึง
โอ้ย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  โอ้โห โอ้ยไม่ทันน่ะ
You can still return to the battle.
เดี๋ยวไปช่วยรับเดี๋ยวไปช่วยรับ
มาร์คโดนอีกแล้ว
อุ้ย
มาร์คโดนอีกแล้ว
Your teammate has been killed.
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
Get the dog tags and help them return to the battle.
ขึ้นดีกว่าไหม
นี่ไงช่วยเพื่อนเดี๋ยว
ขึ้นขึ้นขึ้นอุ้ย
เหลือตัวเดียวแล้วตัวเนี้ย มันชุบเพื่อนอยู่
อีตัวอยู่อุ้ย หลังหลังหลัง
ยิงมาเลย โอ้
อุ้ย